ไม่
ทำไมตัดขนกันนะ
อืม
ไม่ให้ตัดขน
ผมบาร์เบอร์
อืม เออไอ้ดิ้นดิ้น
จักรจี้
อืม ไอ้ตัวนู้นก็ได้ มาไง ทำไร
TikTok อ่ะตัดผมมา
ปัด ปัด อย่าเพิ่งดิอัดอยู่ เดี๋ยวกูต้องตัด <laughs> แล้วก็จี
เฮ้ย มายาอันนี้มันหลุด มันผ่านหมดแล้วต้องมาให้พ่อแล้ว บอกย่าดิ พ่อลองเช็คก่อนยังเสียงอยู่ไหม แป๊บนึงลูก
เนี่ยเธอต้องตัดแบบผมคนไหนไหมที่เขาตัดนะไม่ใช่แบบแช่
เออ
เนี่ยมันต้องตัดเสยอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมน่ะ จักรจี้
เห็นล่าสุด2 เดือนที่แล้ว
อืม
เขาต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว บอกย่า อีอ้วน
อดทนอดทนเมทันอดทน
<laughs>
เราทรมานใจเหลือเกิน
มา เอาหมดแล้วเนี่ย
ซ่อน ซ่อนขา
อืม
มาหมดต่ออ่ะ
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเข้าเนื้อแล้ว
อืม
อดทนไม่ทัน
อืม
นิดนึงลูก
ไปตัดหน่อยผ่านหมดแล้วเนี่ย
อ้าว ผ่านหมดแล้วเหรอ
อืม
หนูจะเอาไป
จะเปลี่ยนอืม
อืม
เอาไปเลยใช่ไหม
อืม
เพราะมันต้องตัดออกเลย
อืมตัดออกเลยตัดออกเลยแล้วไปเปลี่ยน มายาเนี่ยให้เขาตัด
ทำไมอ่ะ ตัดขนเปล่า
ไม่ตัด
อืม
เนี่ยไขพุงเลยอ่ะไม่งั้นไม่ท่านไขพุงไปด้วยเลย
อีกนิดนึงลูกข้างนี้จะเสร็จแล้วหนึ่งข้างนี้จะเสร็จแล้ว
อ่ะเล็ก
เขาก็แบบเอาให้มันเข้าซอกได้ไงแต่มันก็กว่ามันจะเสร็จไง
ๆเออ ต้อง เขาบอกว่าต้องซอก
เห็นไหมจะเสร็จแล้ว นิดนึงนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอดทนหน่อย ท่านบอกบังคับจิตใจหนู
เอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
บังคับจิตใจหนู เห็นไหมพอตัดออกมันจะนี่ไงมันก็ไม่ลื่นไงลูก หนูจะได้เดินได้สะดวกสะดวกไง
เออเดินดีๆนะ มันก็ตัดดีนะ
อืม
เนี่ยมายาเข้าไปจมูกแหว่ง
เอาเปล่า เอาเปล่า
ไป
น้ำลายคุณมายา
อืม อืม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
อืม
เดินผ่านทำไม
ไม่เคลียร์เลย
มานวดต่อนวดต่อ เด็กนรกจะให้นวดอีกแล้ว
อืม
เอาเถอะลูกนิดเดียวมันไม่เจ็บ
ฮะ อืมครับอืม
หนีไม่ได้ มีท่าน
หนูลุกยาก
อันนี้ก็เตียนแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเล็มตรงนี้
ไป อืม
นะ
อืม